ระบบปิดการขายด้วย AI คิดให้ดีนะครับ ก่อนจะใช้ ต้องบอกว่าทุกวันนี้เราจะเห็นโปรแกรมเนาะ N8N วิธีการใช้ AI ตอบลูกค้าปิดการขายใด ๆ ก็ตามแต่โดยใช้ AI เรียกว่าแชทบอทและการภาษาที่เราเข้าใจง่ายๆคือแชทบอทเอาจริง ๆ ก่อนที่จะใช้อะคุณต้องเข้าใจก่อนว่าบริบทของลูกค้าคุณเป็นยังไงบ้าง ข้อมูลที่คุณจะนำส่งให้ลูกค้าเป็นยังไงบ้าง การใส่ Data ให้ AI มันเรียนเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าหลาย ๆ คนที่เข้ามาปรึกษา ก็หลังจากทำเสร็จแล้วเนาะหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยพี่มันตอบลูกค้าเพี้ยนไปหมดเลย พี่สินค้าตัวนั้นตัวนี้มันไม่เข้าใจ คือถ้าคุณไม่ทำไซโลภาษาไซโลก็คือเป็นถังๆเก็บข้อมูลอะเก็บข้อมูลแต่ละก้อนอะถ้าคุณไม่ทำไซโลให้มันดีๆว่าเอ้ยก้อนนี้มันจะพูดถึงเรื่องคุณสมบัติ คุณพูดถึงเรื่องของการใช้งาน พูดถึงปัญหาของลูกค้าและสินค้าเป็นยังไง ถ้าคุณไม่แยกไซโลให้มันดีๆต่อให้คุณเขียนแบบอธิบายเหมือนคุณปิดการขายอะ AI มันไม่เข้าใจเว้ยแต่ถ้าเกิดคุณอธิบายให้ชัดว่าไซโลนี้มันคือเรื่องอะไรไซโลนี้มันคือเรื่องอะไร ในสินค้านั้นๆ คุณจะสร้าง AI ที่ปิดการขายได้โคตรดี แต่โดยหลักๆเนาะไม่ว่าจะเป็นทีมการตลาดทีมแอดมินทีมเซลล์อ่ะเขาจะมีแค่ Data อยู่แล้ว แต่เขาไม่เข้าใจหรอกว่าระบบการใส่ไซโลเป็นยังไงบ้าง แล้วพอคุณไปใช้ AI ที่คุณคิดว่าเฮ้ยฉัน map มันได้เลยฉันปิดการขายมันได้เร็วเลย ถ้าเกิดว่าโจทย์เนี้ย AI คุณไปเลิร์นอย่างอื่นเข้ามาเนี่ยแล้วไปตอบลูกค้าผิดเหมือนที่เคสที่มาปรึกษาผมเนี่ยเจอกันนะวันนั้นแหละจะเป็นหายนะของการขายของคุณที่คุณจะต้องปิดระบบ automation ของคุณ แล้วค่อยมาตอบ manual และอย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณแชทมาเป็นร้อยกว่าแชทเลย แล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้ AI มาตลอดเนี่ยแล้วคุณลดเหลือแอดมินแค่คนเดียวอะแล้วพอคุณปิดระบบแล้วแอดมินคนนั้นจะตอบทันหรือเปล่า ถ้ามั่นใจก็ลองใช้ดู